เมื่อโจรขโมยเกม เราก็สามารถที่จะเอาคืนได้ สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ก็เอาประสบการณ์นะครับแบบสดๆร้อนๆในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมเจอกับตัวแล้วกับการโดนแฮ็กหรือว่าโดนขโมย ID นะครับในบนตัวระบบแพลตฟอร์มทางฝั่ง Steam นะครับแต่มันก็สามารถที่จะใช้หลักการในการแก้ไขแบบนี้บนตัวทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Playstation 5 หรือ 4 ได้ด้วยเหมือนกันนะครับคนไหนที่มีตัว Account ไว้ก็ฟังเอาไว้กันนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าวันใดคืนดีนะครับเราจะโดนในลักษณะแบบนี้ แต่ก่อนอื่นผมเองบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่า ให้ตั้งรักษาในเรื่องของความปลอดภัยของตัวรหัสแบบ 2 ขั้นตอนเอาไว้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าตัวแพลตฟอร์มของทาง Steam ผมโอ้โหเรียกว่าการตั้งระบบ ความปลอดภัยค่อนข้างที่จะหละหลวมเลยแหละนะครับ เพราะมันเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาถ้าผมจะไม่ผิดเลยนะครับ ผมมารู้ตัวนะครับ ตอนนั้นก็คือ เปิดคอมพิวเตอร์ไว้อยู่ แล้วก็ sign in ตัว Account ตัวนั้นเนี่ยไว้ แล้วอยู่ๆตัว Account ตัวนั้นก็เด้งออกต่อหน้าเลยนะครับ ผมก็เชงคอไป เอ๊ะทำไมมันเด้งออก แล้วให้ทำการกรอกรหัสผ่านใหม่ ผมก็ทำการกรอกรหัสผ่านใหม่ไป แต่ตัวระบบบอกว่ารหัสผ่านผิด ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ก็ทำการ รีเซ็ตรหัสผ่านนะครับ ใส่ข้อมูลไป Account ตัวนี้ อีเมลตัวนี้ แต่ตัวระบบบอกว่าไม่มีนะครับ ผมไม่รู้จัก พอไม่รู้จัก ผมก็เอ๊ะผิดหรือเปล่า ผิดที่เรานะครับ ผิดที่เราหรือเปล่า ก็เข้าไปดูในอีเมลหน่อย ว่าอีเมลที่ผมส่งเรื่องไปเนี่ย มันใช่ตัวนี้หรือเปล่านะครับ ก็เข้าไปดู เอ้ย มันมี history ในการรีเซ็ตรหัสผ่าน Steam มีการ สมัครตัว Account Steam ตัวนี้ไว้ มันมีแน่นอน มันมีตัวตนนะครับ อีเมลตัวนี้ แต่ทำไมตัวระบบบอกว่ามันไม่มีล่ะ อันนี้ผมเริ่มตะหงิดแล้วว่าน่าจะงานเข้าแล้วล่ะนะครับ ก็ให้ข้อมูลเข้าไปต่อเรื่อยๆนะครับ จนตัวระบบมันบอกว่าเป็นสแปมนะครับ ผมก็รอบ้างนะครับ ก็ใส่ข้อมูลเข้าไปอีกนะครับ ว่า Account ตัวนี้ นะครับ ให้ไปหาหน่อย ว่าเป็นอีเมลอะไร นะครับ ตัวระบบ ก็ไปเจอมานะครับ ว่าเป็นอีเมลแบบนี้นะ เดี๋ยวถ้าคุณกดรีเซ็ตรหัสผ่าน มันจะโดนส่งไปตัวอีเมลตัวนี้เป็น guideline นะครับ มันจะมีดอกจันไว้ แต่ตัวชื่อของอีเมลอ่ะมันยาวมาก จนผมรู้เลยว่าไม่ใช่ของผมแล้วแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ของผมแน่นอนนะครับ ผมก็เลยลองย้อนกลับไปดูนะครับ ในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าอีเมลของผมนี้มันมีอะไรที่มันแปลกๆบ้างนะครับ ก็ไปเจอนะครับ ประมาณสักก่อนที่ผมจะรู้ตัวประมาณวันเสาร์ประมาณวันอังคารวันพุธนะครับ มันมีตัวอีเมลแจ้งมาแล้วแหละของทาง Steam ว่าตัว Account ของผมตัวนี้โดนรีเซ็ตรหัสผ่านนะ และมันทำการรีเซ็ตรหัสผ่านสำเร็จแล้วด้วยนะครับ แต่ทาง Steam เขาก็ มีให้เราโต้แย้งนะครับ ถ้าหากเราไม่ได้ทำการรีเซ็ตรหัสผ่านตัวนี้ ก็เหมือนกับว่าให้ยื่น โต้แย้งไปนะครับ ว่าเราไม่ได้ทำการรีเซ็ตนะครับ แต่ผมเองไม่ได้เช็คอีเมลไง นะครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา แล้วดู location ก็ไม่ใช่ location กรุงเทพมหานครด้วย ผมก็เลยว่าอ่ะผมน่าจะโดนตอนนั้นแหละ แล้วก็ปล่อยเลยมาจนประมาณวันเสาร์เพิ่งมารู้ตัว นะครับ ก็ทำไงล่ะ ทำใจ ตอนแรกทำใจเลยว่าปล่อยไปเลยว่า Account ตัวนี้คงจะ หายไปเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจละ ก็เลยเอ๊ะลองดูหน่อยดีกว่า ลองใช้ ยื่นคำร้องดูนะครับ ว่าตัวระบบ Steam จะเป็นยังไงบ้างนะครับ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะ ใช้ Google Translate เขียนไทยก่อน แล้วก็ Translate เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็แปะในเรื่องของตัวอีเมลที่ผมคาดว่าผมจะโดนแฮ็กในช่วงเวลานั้นแนบไปด้วย ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเลยนะว่าผมซื้อเกมอะไรบ้าง หรือว่าดาวน์โหลดเกมอะไรอยู่บ้างในตัว ID นี้ไม่ได้ให้อะไรไปเลยนะ ให้ข้อมูลแค่นี้นะครับว่าตัว Account ของเราเนี่ยน่าจะโดนแฮ็กในช่วงเวลานี้แหละแล้วก็แนบไฟล์ไปแค่นั้น ตัวระบบ Steam ก็จะเปิด ticket นะครับ เปิดเหมือนกับว่าหมายเลขเอาไว้ refer นะครับ อ้างอิงได้ในการที่จะสืบไปสืบมานะครับเขาก็บอกว่ารับเรื่องไว้แล้ว รอประมาณสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวจะทำการแจ้งข้อมูลอัปเดต ก็เรียกว่ารอไม่ถึง 1 วัน ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งผมก็เข้ามาเช็คอีเมล ทาง Steam ก็บอกว่าได้ทำการ กู้คืนมาให้แล้วนะ กับตัว ID ของ Steam บนตัวอีเมลนี้ ให้คุณทำการเข้าไปล็อกอินและทำการรีเซ็ตรหัสผ่านอะไรใหม่เลย ก็เรียกว่ากลับคืนมาได้ปกติ โอ้โห เรียกว่าง่าย ง่ายมากจริงๆนะครับ ดังนั้นผมเองแทบจะไม่กลัวละคราวนี้นะครับ แต่ถ้าให้ดีที่สุดก็ตั้งการยืนยันรหัส 2 ขั้นตอนเอาไว้นะครับ จะได้ มีความรัดกุมในเรื่องของตัวระบบ Security มากขึ้นนะครับ ดังนั้นใครที่เจอในลักษณะแบบนี้ก็พยายามเช็คอีเมลเรื่อยๆแล้วกัน อย่าแบบชะล่าใจเหมือนกับผมนะครับ แล้วก็มันก็สามารถใช้หลักการลักษณะแบบนี้แหละบนตัว Playstation ได้ด้วยเหมือนกันนะ อย่างเช่นบนตัว PS5 PS4 คนที่มี ID อยู่มีเกมอยู่ใช่ไหมครับ แล้วโดนแฮ็กไป และไม่ได้ตั้งตัวรหัสแบบ 2 ขั้นใช่ไหมครับ เพราะว่า ผมเพิ่งโทรหาทาง Sony ถามข้อมูลไปนะครับ ว่าถ้าหากผมเจอในลักษณะแบบนี้โดนแฮ็กไปแล้วโดนเปลี่ยนอีเมลด้วยอะไรแบบนี้นะครับ จะทำยังไงนะครับกับตัว PlayStation Network ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่ต้องกลัว ก็เพียงแค่คุณให้ข้อมูลมาว่า ID ของคุณนี้เป็นอีเมลอะไรนะครับ แล้วก็มี transaction ในการซื้อเกมอะไรบ้างไหมนะครับซึ่งในตัวระบบ PlayStation Network เนี่ย ถ้าเพื่อนๆ เคยใช้บริการเนี่ย ไม่ว่าเพื่อนๆ จะดาวน์โหลดเกมฟรีที่แจกใน Plus ในแต่ละเดือนอะไรก็ตามนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์เนี่ย มันก็จะมี transaction บอกนะครับ ถึงจะ0บาทก็ตาม จะมีอีเมลแจ้งเข้ามาในตัวอีเมลของเพื่อนๆ อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นอย่าให้โดนแฮ็กอีเมลแค่นั้นพอนะครับ เพราะว่าถ้าคนที่จะแฮ็กข้อมูลคุณได้เนี่ย กับตัว ID ที่ได้สมบูรณ์นะ เขาจะต้องแบบแฮ็กแบบทั้งตัวID ไปด้วย แล้วก็ตัวอีเมลต้นฉบับนะครับ ไปทั้ง 2 คู่เลยนะครับ ติดไปด้วย อันนั้นนะถือว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยละนะครับ เหนื่อยหน่อยแล้ว ก็เรียกว่าทางเจ้าหน้าที่ขอข้อมูลประมาณนี้แหละ แล้วก็สามารถที่จะจบได้ภายในตอนที่เราโทรคุยกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ ว่าถ้าข้อมูลของคุณมีข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากพอ เขาก็จะทำการ refer นะครับ ข้อมูลกลับมาบนตัว ID จุดเริ่มต้น นะครับ ได้ไม่ต้องกลัวนะครับซึ่งอันนี้เพื่อนๆเห็นอะไรไหม ผมก็ขอเตือนไว้เลยนะครับ คนไหนที่ชอบ ซื้อตัว ID มือ2อันนี้ต้องพึงระวังกันไว้นิดนึงนะแต่ก็จะมาเหมารวมไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรู้ผู้ขายได้ไงว่า ID นี้เขาขายจริงแบบไม่สนใจเลยนะคุณจะไปเปลี่ยนอีเมลอะไรก็ตามก็เรื่องของคุณฉันไม่สนใจแล้วนะครับกับอีกในเคสหนึ่งถ้าเกิด เขาจะใช้เคสแบบนี้ล่ะให้คุณเล่นไปก่อน นะครับ 2-3 เดือนนะครับหรือว่าจะเป็น1ปีอะไรเลยก็ตามนะครับแล้วอยู่ๆเขาไปแจ้ง กับทางระบบว่าผมโดนแฮ็กหรือว่าผมลืมรหัสช่วยทำการรีเซ็ตรหัสผ่านมาใหม่ได้ไหม อันนี้แหละ มันก็จะเข้าสู่อีหลอบลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับเหมือนกับเพื่อนๆจ่ายเงินซื้อ ID ตัวนั้นมาแล้วถ้าเกิดว่าอยู่ๆวันดีคืนดีเกิดเข้าไม่ได้ขึ้นมาอ้าวเกิดอะไรขึ้น มันก็คงจะมีไม่กี่เหตุผลนะครับโดนแฮ็กต่อหรือว่าเจ้าของเดิมไปทำการรีเซ็ต เพื่อที่จะกู้ตัวอีเมลเดิมของเขากลับมาดังนั้นมันก็มีความเสี่ยงสำหรับคนที่จะซื้อ ID มือ2นะครับ ID มือ2มันจะไม่เหมือนกับการซื้อแบบชนิดแผ่น ถ้าซื้อแบบชนิดแผ่นซื้อมาขายไปเปิดปุ๊บมีแผ่นอยู่ เล่นได้ ก็ถือว่าจบใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็น ID นี้เรียกว่ามันยังแบบ 50-50 อยู่นะ เราไม่สามารถที่จะรู้ใจได้ว่าคนที่ขาย ID นั้นเขาจะไม่เข้ามายุ่งเกาะแกะวอลแวร์กับตัว ID นั้นตลอดไปหรือเปล่านะครับอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลที่เอามาพูดคุยอัปเดตกับเพื่อนๆกันนะครับกับการโดนแฮ็ก ID แต่มันก็สามารถที่จะเอาคืนได้นะครับโอ้โหเรียกว่าร้อนๆกันเลยนะครับกับผมในวันนี้นะครับส่วนเพื่อนๆนะครับมีประสบการณ์อะไรบ้างในเรื่องของการโดนแฮ็กหรือว่าการโดนโจมตีทางไซเบอร์นะครับเพราะตอนนี้ชุมจริงๆนะครับอย่างเช่นเช้านี้ PlayStation Network ผมเนี่ยอีเมลแจ้งมาแทบจะทุกเช้าว่ามีคนพยายามที่จะล็อกอิน นะครับ จากประเทศนู้นประเทศนี้ นะครับดังนั้นก็หมั่นเช็คตรวจสอบนะครับแล้วก็ตั้งในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยแบบ2ขั้นตอนกันเอาไว้ด้วยนะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับของในระบบของการเล่นเกมเพราะนับวันนับวัน ID ของเพื่อนๆก็จะรู้นะครับว่ามันจะมีมูลค่ามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในการที่สะสมเกมเอาไว้ใช่ไหมครับสำหรับในวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ